สวัสดีค่ะ มาพบกันใน EP ที่ 3 นะคะ EP ที่ 3 นี้เราจะมาเพิ่มลวดลายให้กับ Recycle Bin นะคะจะเป็นถังขยะแบบนาโนนะคะ ตรงนี้สังเกตดูนะคะ มันจะไม่มีลวดลายให้เราเลือกเลยนะคะ มันจะมาเป็นแบบเดี่ยวๆ คืออันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคและวิธีการเพิ่มลวดลายมาได้เลยนะคะ กดออกไปก่อน เสร็จแล้วมาที่โปรแกรม Sim4 Studio นะคะ ดับเบิลคลิก กดคลิกหัวข้อแรก แล้วก็ไปที่ Object เลื่อนลงมาหาตัว Mod Recycle Bin นะคะ เลือกตรงนี้เลย แล้วก็กด Next เสร็จแล้ว เซฟชื่อไฟล์นะคะ ให้เราจำง่ายๆ เซฟว่าถังขยะแล้วกันนะคะ ถังขยะไฟล์ PNG ตรงนี้นะคะ กดเซฟไปเลย รอสักครู่เดี๋ยวมันจะเปิดเป็นไฟล์ 3 มิติขึ้นมาให้เรานะคะอันนี้เราเลื่อนเข้าไปดูนะคะ ตัว Recycle Bin อันนี้จะเป็นในรูปแบบ 3 มิตินะคะ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัว Texture ตรงนี้คือรายละเอียด นะคะ ให้เรากด Export นะคะ มาที่ Export แล้วจากนั้นกด Save ไฟล์ ถังขยะ 01 นะคะ อันนี้ก็คือเราจะทำลายให้เราจำลายได้ง่ายๆนะคะ 01 02 แล้วแต่ แล้วกดตรงนี้สังเกตดูมันจะเป็นไฟล์ PNG กด Save ได้เลยพอ Save แล้วมันจะมีไฟล์ถังขยะนะคะ กดเก็บลงไปก่อน จากนั้นให้เรามาที่ตัว Photoshop นะคะ เปิด Photoshop เข้ามา แล้วก็ไปที่ Open นะคะ ให้เราเปิดตัวไฟล์ PNG Open จะดับเบิลคลิกเพื่อเปิดก็ได้นะคะอันนี้เป็นลายที่ทำค้างไว้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์ เสร็จแล้วมาที่ Open แล้วเราก็มาเปิดไฟล์พวกลายต่างๆที่เราต้องการนะคะ เอามาแต่งตัวถังขยะนาโนของเรานะคะ ขอเลือกเป็นลายเดี๋ยวนะคะ ขอ อนุญาตหาตัวลายนิดนึง แล้วก็กด Open มีแค่2ลายนี้ แบบแรกนะคะ ตัวนี้ให้เราคลิกลากนะคะ คลิกซ้ายลากมาวางเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวลายที่เรา เลือกไว้เอามาจัดเรียงให้อยู่ในขอบเขตของพื้นที่นะคะ ที่เราชอบ ที่ลายที่เราจัดนะคะ อาจจะเลื่อนหาเอาจุดที่เราชอบแล้วก็ปล่อยลงไป จากนั้นมาที่ layer 2 กด opacity ตรงนี้นะคะ กดคลิกตรงนี้มันจะขึ้นแถบบาร์ตรงนี้ให้เรา แถบบาร์ให้เราเลื่อนเพื่อที่จะปรับความโปร่งใสของตัวภาพนะคะ เดี๋ยวขอลดลงไปนิดนึง โอเค เราเริ่มเห็น รูปที่อยู่ด้านหลังนะคะ ภาพฉากที่อยู่ด้านหลังคือรูปนี้นะคะ เราจะเริ่มเห็นชัดขึ้นมา เราปรับเพื่อที่เราจะไปลบนะคะ ลบจะเป็นลบ ภาพตัวนี้นะคะ ให้ เห็นฐานตรงนี้นะคะ เราเลือกลบไปเลย นี่ค่ะ แบบง่ายเลย กดลบปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะทำสองแบบให้ดูนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราเลือกนะคะ เหมือนเราเลือกตีกรอบว่าเราจะลบ พื้นที่ตรงนี้ออกไป เสร็จแล้วกดลบลงไปเลย แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วให้เรามากดเปิดเลื่อนตรงนี้ opacity นะคะ ให้เพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ ฉากก็จะเห็นฉาก ที่เป็น ฉากด้านหลังนะคะ ของตัวแรก ตรงนี้จะเป็นฐานของถังขยะ กดเซฟได้เลย กดเซฟไฟล์ถังขยะ 01 นะคะ เราจะเซฟทับลงไป ตั้งเป็นไฟล์ PNG เซฟทับไฟล์นี้ลงไป กดเซฟ มันจะถามว่าเรามั่นใจเราว่าจะเซฟทับอันเดิม ก็กด yes ลงไปเลย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลบอันนี้นะคะ แล้วก็กดลบลงไปเลย delete ไป แบบที่2นะคะ มาดูแบบที่2จะง่ายมาก เราแค่คลิกซ้ายแล้วลากลายนะคะ เอามาลงไว้เลย เนี่ยค่ะ วางเฉยๆเลยนะคะ ไม่ต้องไปจัดอะไรมัน ก็เราแค่ปรับลวดลายให้พอดีขอบนะคะ แล้วก็กดเซฟ นะคะ กด เซฟเป็น PNG นะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ถังขยะ 02 เพื่อที่ให้เราจำได้ง่ายๆว่าเป็นลายที่ 2 กดโอเค เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย แค่นี้เองในแบบที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่าง ขอเปิด Sims 4 Studio ขึ้นมา ถ้าเราเพิ่มนะคะ สังเกตดูนะ มันจะมีแค่ตัวเลือกเดียวให้เราเพิ่ม add swatch เข้าไปนะคะ add 3 4 เห็นไหมคะ มันก็จะเพิ่ม ถ้าเราจะลบก็ remove remove นะคะ มันจะลบไปให้ เดี๋ยวขอเพิ่มเป็น3แบบนะคะ ที่ทำเป็น 3 แบบ แต่เราออกแบบลายมาแค่ 2 อันนะคะ ลองสังเกตดูนะ เราก็กดแบบที่1แบบที่ 2 ไปเลย แล้วก็กด export นะคะ เอาถังขยะ 01 มาใส่ open แบบที่ 3 กด export เอาถังขยะที่ 2 open นะคะ แบบที่ 1 กับ 2 มันจะซ้ำกันนะคะ ถึงให้เปิดมา 3 อันนะคะ 1 กับ 2 มันจะเป็นแบบไฟล์ที่ก๊อปเพิ่มเข้ามา โอเค เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มีเพิ่มลายเข้ามาเป็น 2 ลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดเซฟได้เลย ให้สังเกตนะคะ ข้อสังเกตเห็นไหม อันนี้คือลายที่ 1 ที่เราเลือกที่จะลบเพื่อให้เห็นฐานข้างล่างนะคะ ฐานของตัวถังขยะ มันก็จะเป็นรูปแบบของแบบตัว original เพียงแต่มีลายเพิ่มเข้ามา แบบที่ 2 ตรงนี้เห็นไหมคะ เราไม่ได้ลบฐานออก มันก็จะเป็นลวดลายที่เราเลือกแบบเต็มๆมาเลยนะคะ มันจะเป็นลายเต็มมาเลย แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เราก็เลือก ปรับเองได้เลยตามอัตโนมัติของเรานะคะ จากนั้นก็กด save นะคะ กด save ไฟล์โอเค เสร็จแล้วก็ปิดไปเลยนะคะ อย่าลืมเวลาที่เราจะไปเช็คในตัวเกมนะคะ ตรงนี้ นะคะ ให้เราก๊อปเป็นไฟล์ PNG ไป 2 ตัวนี้ไม่ต้องนะคะ กดเฉพาะ Copy เฉพาะไฟล์ PNG นะคะ กด Copy ไป แล้วก็ ไปกด Cut ซะงั้นกด Copy นะคะ โทษที แล้วก็ไปที่ Document นะคะ เอาไปวางใน ไฟล์ mod ของเราได้เลยนะคะ กดคลิกวาง พอดีอันนี้ เอาไปลงไว้แล้วนะคะ มันจะขึ้นซ้ำมา โอเค ลงไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปกดเปิดนะคะในตัวเกม ตรงนี้พอเราเปิดตัวเกมขึ้นมา มันก็จะขึ้นในตัวเกมให้เราได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 3 นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตาม เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาให้ดูกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ